น้องใหม่มาแล้วครับ โมโตโชค ครับเป็นโมโตโชคนะฮะ ตัวต่างประเทศเลยนะครับตัวใหญ่เลย มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ12 โวลต์ เพิ่งได้มานะครับ แห้งๆดิบๆเดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวคงต้องพามา จัดระเบียบหน่อยทำความสะอาดนิดน่าจะดีนะครับ ตัวนี้นี่เหมาะวางเป็นรถไฟฟ้าก็แจ๋ว แต่งเป็นโมโตโชคก็งาม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ ได้ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพิ่งได้มาเลยนะครับ เปรียบเสมือนช้างป่าที่เพิ่งเจอนะครับท่านใดสนใจ นะฮะ แค่มอเตอร์ 12 โวลต์นี่แตะเข้าไปที่ล้อก็วิ่งจู๊ดแล้วครับ นะฮะ เรียบๆง่ายๆแมนนวลนะครับ เป็นรถโบราณนะครับ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 55-60 ปีขึ้นไปนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาครับราคาเบาๆจับต้องได้ ถ้าต่างประเทศนี่คือหลายสตังค์นะฮะหลายหมื่นนะครับ อันนี้ราคาเบาๆโอเคครับ ยังไงช่วยกดติดตามช่องด้วยนะครับทาง YouTube นะครับเด่นของเก่าวินเทจนะฮะ จะได้มีเรี่ยวแรงหาจักรยานใหม่ๆแปลกๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับยังไงกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน รบกวนช่วยติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ไว้เลยนะครับท่านครับ